ตอนนี้เราจะทำอะไรกัน
ตอนนี้เรากำลังไปบ้าน ท่านปู่ท่านย่าค่ะ
ปู่ท่านย่า
ไหนๆก็มาแล้ว ยินดีต้อนรับสู่ช่องชูใจเจนค่ะ
โอ้เปิดรายการเฉย เนี่ย และอะไรคือ choojai's Journey
เป็นช่องของพวกเราค่ะ
เออแล้วหายไปไหนตั้งนานทำไมไม่ทำ
หนูบอกพ่อตั้งแต่หัวหินละค่ะ
What?
ว่าให้ทำอ่ะ แต่พ่อก็ไม่ยอมทำค่ะ ทำเฉยค่ะ
อ้าว ก็ไปเที่ยวไปเที่ยวถ้าไปทำเพราะก็ไม่ได้เที่ยวสิเขาก็ต้องมาถ่ายให้
เที่ยวไปด้วยทำไปด้วยไงพ่อ
เหรอตกตกตกลงตอนนี้ทำนะเราจะไปที่ไหนกันคะ
บ้านปู่ย่าค่ะ
ที่ไหน
จังหวัดเมืองปานค่ะ
จังหวัดเมือง <laughs> จังหวัดที่ ที่ไม่มีใครรู้จัก จังหวัดอะไรเอาใหม่
อยู่อำเภอเมืองปานค่ะ
เออจังหวัดลำปางนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะ ไปทำอะไรที่ไหนยังไงบ้างนะ โอเค
ตอนนี้นะคะเรากำลังขับรถอยู่ค่ะ ตอนนี้นะคะบรรยากาศดูดีมากค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศดีดีค่ะ นี่คือบรรยากาศค่ะ
สีเขียวชอุ่มเลยใช่ไหม เขากำลังทำอะไรคะ
อืม
ข้าวเหรอ
ทำนากันอยู่ค่ะ
ไกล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  ทำไม โอ้ยเพิ่งยังไม่ถึง อันนี้คือหมู่บ้านอะไรจำได้ไหม
จำไม่ได้
จำไม่ได้ หมู่บ้านน้ำโจ
อุ้ย
ใจทำไร แม่ดูชูใจดิใจทำไรอ่ะ ทำไม
จ้าเอ๋
จะเอ๋ จะเอ๋ใคร
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง เขา เขาจะไม่มาจ้าเอ๋สิเราต้องลงรถไปสิ
เฮ้ยย่าย่าถ้าจะนุ่มนะ
ไหนเนี่ยเหรอ อันนี้เป็น ต้นกล้าของข้าว ที่จะต้องไปปลูกไง
บ้านพวกนี้มันกล้าใช่ไหม
ใช่ มันกล้าหาญ
แล้วทำไมมันไม่ไปสู้รบล่ะ
แล้วมันจะสู้กับใครยังไงล่ะมันไม่มีแขนไม่มีมืออะไรสักอย่าง
ก็มันต้องมีสักวันแหละ โบ
งั้นแต่งค่ะมัน
โอ้โหเราทำอะไรนะ โอ้โห ปู่ทำอะไรดูสิ
ปูทำอะไรคะ
โอ้เสร็จแล้ว
โถ
อยู่นี่ อยู่ไหนแล้วเนี่ย
กลางต้องค่ะ กำลังจะไปโยนข้าวกันนะคะตอนนี้ ย่ามาพอดี ย่า
ใช่
นี่คือการโยนข้าวของวิถีชีวิตเราค่ะ หนูโยนไปไกลถึงโน่นเลยอ่ะพ่อ บนบกค่ะบนบกลมเย็นขนาด มาทางนี้ก่อน
ชูใจ เมื่อกี้หนูทำอะไรมา
เอ็มโยนข้าว
เป็นไงบ้างคะ
สนุกมาก
มันมันมีวิธีการยังไงลูก
เราเนี่ย ต้องโยนอย่างนี้จึ๊ก แล้วมันก็จะเสียบลงดิน
อืม แล้วตอนนี้ พักเหนื่อยเหรอ
ค่ะ
แล้วหนูโยนไปได้เยอะไหม
เยอะมากที่สุดของโลกค่ะ รู้สึกอยากกลับห้องแอร์เย็นๆช่ำๆ เฮ้ย
โธ่นึกว่าจะแน่ ชูใจกระต่ายมานี่แล้วนี่ชูใจ
ฮะ
กระต่ายมาเนี่ย
รู้แล้วตับเข้าเจ้า อันนี้เป็นแม่ยิงนะเจ้าตับเข้าทำอย่างลูก วันนี้นะคะน้องชูใจจะพาไปที่เล้าไก่ตรงนู้นค่ะ มาเล้าไก่เจ้า
เปิดได้ไหม
โบ นี่นะคะเดี๋ยวพามาดูไก่ค่ะนี่เลยค่ะน้องไก่มีไก่สีขาวกับไก่ดำนะคะ โป โปอยู่ไหน
จะระวังต้นนั้นเป็นหนามด้วย นี่ตรงนี้เป็นเป็นเล้ามันไม่ได้เป็นเล้านะมันเป็น มันเป็นที่ที่แบบเราล้อมรั้วไว้แล้วให้ไก่มันอยู่
นี่คือที่ล้อมรั้ว
แล้วเราก็ล้อมรั้วแบบนี้ มีเล้าไก่อยู่หน่อยนึงแล้วเราก็ปล่อยให้มัน อยู่กันอยู่ในนี้
นี่ค่ะน่ารักมากเลยลูกเจี๊ยบวันนี้นะคะเป็นทารกค่ะเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ไม่รู้ว่าแม่มันจะดุไหม นมเหมือนมันจะมีทาง
เราไม่เข้าไปกวนมันดีกว่าปะออกมาเถอะ
นี่ค่ะ
มันมืดด้วย
และในกรงนี้นะคะว่างเปล่ามาก ส่วนมากแถวนี้จะมีไก่หนุ่มเยอะตัวนี้ก็ไก่เกือบหนุ่มตัวนี้เลยค่ะที่มาหา
ไก่เกือบหนุ่มเนี่ย
ใช่เกือบอะ
เกือบ
เกือบจะใกล้หนุ่มแล้ว
What?
อ๋อ
ไก่ที่วัยใกล้จะหนุ่มแล้ว
อืม
ปูอยู่ไหน
เรียกสิ
ปู
<laughs>
ปูทำไมชอบหาย
ปู่ไม่ได้หายปู่ก็ทำงานของปู่หนูเนี่ย หาไม่เจอ
เดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วนะคะ มันมีโสดอะพ่อ
<laughs> ไม่ต้องบอกก็ได้
ตอนนี้นะคะก็ใกล้ถึงบ้านเราแล้วค่ะ จ๊ะเอ๋ วันนี้เรามาดูผลงานที่เราโยนข้าวไปเมื่อวานกันค่ะ มาเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ก็คือของน้องชูใจนะคะ เพราะว่าเป็นช่อค่ะ นี่ก็ของหนูค่ะ ต้นนั้นกับต้นนั้นก็ของน้องชูใจค่ะ เป็นช่อค่ะ
โอ้ชัดมาก ถ้าดูแบบนี้คือเห็นเลยว่าต้นไหนของชูใจใช่ไหม โอ้โอเค เยี่ยม
ตามมาเลยค่ะ อ้ออ้อ
นี่เรากำลังให้อาหารปลา ปลาทับทิม แล้วเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเราจะ
จับมันมา
จะจับมันมาทำเป็นอาหาร เย็นนี้จ้ะ
วันเย็นนี้จะกินซุปปลาทับทิมนะ เพราะเราจะเอาแห่จับปลาปลาทับทิมพวกนี้มาให้หมดและ และก็เอามามาใส่เครื่องปรุงอ่ะ จากนั้นก็ไปใส่ซุปทั้งตัว มันตัวเล็ก
โอ้โหเหรอ เราเอาตัวใหญ่มาเผาดีกว่ามั้ง ใจปู่ทอดแหตรงนู้นแล้วอะ ได้หรือเปล่าไม่รู้ เราไปดูกัน
ปล่อยเนาะปล่อย ปล่อยยัง ปล่อยแล้วเนาะ
ที่สุดได้ได้แล้ว วันตอนนี้นะคะเรากำลังทำปลาอยู่ค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ซึ่งเราก็เป็นคนทำนะคะนี่แกะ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 เนี่ยค่ะหนูทำอร่อยค่ะ อร่อยกว่าพ่ออีกนะคะคุณผู้ชม
จริงเหรอ
คุณปู่นะคะ ลงไปจับปลาค่ะ ได้ประมาณสี่ตัวที่ตัวที่หนึ่งอยู่นู่นหมายถึงตัวที่หนึ่งคือตัวนี้ค่ะ ตัวที่สองตัวนี้ ตัวที่สามตัวนี้ แล้วก็ตัวที่สี่ตัวนู้นวันนี้นะคะเรากลับบ้านแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านอเมซอนค่ะ
จะกินเลยเหรอ
ค่ะ
แล้วเป็นไงเหนื่อยไหม ไปบ้านย่าเนี่ย
ไม่เหนื่อยสักนิดเดียวค่ะ
ชอบไหม
อือฮึ
มาอีกวันไหนเนี่ย
อาทิตย์หน้า
อีกอาทิตย์หน้ามาอีกแล้วเหรอ
นั้นเราก็จะกินมากระลองกันก่อนนะคะ ระหว่างนี้ระหว่างนี้คุณผู้ชมดูบรรยากาศเลยค่ะ
<laughs> เดี๋ยว
เพราะจัด
อะไร โอเค โอเค บรรยากาศของร้านอเมซอน
ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านกันค่ะคลิปคลิปของเราใกล้จะจบแล้วนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเราอ่ะก็จะพา ไปชมคลิปต่อไปกันนะคะ ถ้าอยากรู้ว่าคลิปต่อไป คือคลิปอะไรเชิญเชิญติดตาม ตามต่อ เลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ